Marker Predator present ยี่สิบ อันดับตัวละคร Genshin Impact ขวัญใจชาวไทย จะมีตัวละครที่คนชื่นชอบติด top ยี่สิบ นี้หรือเปล่า
นี่ก็เป็น part ที่สองแล้วไปชมกันได้เลย
อ่าสวัสดีเราโอตาคุทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับ นี่ก็จะเป็น part ที่ สอง แล้วนะครับสำหรับ ยี่สิบ อันดับตัวละคร Genshin Impact ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย ครับก็ตามสัญญาครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอันดับที่ สิบ ถึง หนึ่ง กันแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็กดตัว ไอ ขวาบนนี้ได้เลยนะครับ เพื่ออรรถรสในการรับชมนะครับผมอ่าก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ไปดูอันดับที่ สิบ กันได้เลยอีกโซอันดับที่ สิบ
風雪の縮図。
อันดับที่ สิบ ได้แก่น้องแพะ waifu ของใครหลายคนอย่างน้องการยูหรือการวีของเรานั่นเอง ที่ได้คะแนนไปถึง สองร้อยหกสิบ คะแนนแหมสวยน่ารักขนาดนี้ทำไมถึงติดอันดับ สิบล่ะเนี่ย การอยู่เป็นเลขาแห่งหยูเชียนพาวิเลียน ผู้มีสายเลือดมนุษย์และกิเลนไหลเวียนอยู่ในร่างกาย มีหน้าที่จัดทำเอกสารและประสานงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานท่าเรือ ประกาศข้อบังคับคำสั่งของเมือง สัญญาที่เกี่ยวข้องในเมืองหลีเย่รวมทั้งงานยิบย่อยอีกมากมาย ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเธอหมดเลยแหมน้องการอยู่เก่งจริงเลยนะเนี่ย ถ้ามาตู้หน้าพี่จะเปิดน้องให้ได้เลย อันดับที่เก้า
わらわの後に繰り返すんじゃ。
อันดับที่ เก้า ได้แก่ สาวจิ้งจอกหัวชมพูยาเอะมิโกะนั่นเอง ที่ได้คะแนนจากคนไทยไปถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน
ยาเอะ
เป็นผู้ดูแลมหาวิหารนารุคามิ และเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ยาเอะ พระนางโชกุนได้กล่าวถึงนางในขณะที่พระนางกำลังพูดถึงจงลี่ นางเป็นพระสหายเก่าของเทพเจ้ามอแร็กซ์และบาบาทอส และยังคุ้นหน้ากับการยูอีกด้วย โอ้โห ฉากนี้กระชากใจพี่ไปเต็มๆเลยจ้า อันดับที่แปด
桜吹雪。
อันดับที่ แปด ได้แก่สาวน้อยคุณหนูสุดน่ารักอายากะนั่นเอง ที่ได้คะแนนจากคนไทยไปถึง สามร้อยสิบสอง คะแนน อายากะคนหนูใหญ่ของตระกูล คามิซาโตะแห่งสำนักยาชิโร่ในอินาซึมะ รูปร่างหน้าตาสวยงามบุคลิกสูงส่ง เธอเป็นคนที่มีความเมตตาและกรุณา เธอมักจะปฏิบัติต่อผู้คนด้วยความสุภาพและเหมาะสมเสมอ คอยออกมาดูแลจัดการกิจการพลเรือนกับชาวบ้านอย่างใกล้ชิด เธอมีบุคลิกที่จริงจัง เป็นคนที่พยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ผู้คนต่างประทับใจในจิตใจงามของเธอ แถมยังตั้งฉายาให้เธอว่าเจ้าหญิงกระเรียนขาว แม่ตัวละครนี้ใครรอน้องกลับมาบ้าง ผมนี่แหละที่จะรอน้องกลับมา ไว้เจอกันในอนาคตนะ น้องอายากะสุดที่รัก อันดับที่เจ็ด
走行のオン。
อันดับที่เจ็ดได้แก่สาวน้อยที่เต้นรำสวยที่สุดในเกมน้องยูล่านั่นเองที่ได้คะแนนไปถึงสามร้อยสิบแปดคะแนนยูล่าเป็นทายาทของตระกูลขุนนางรอเรนที่เคยปกครองเมืองมอนสเตดอย่างโหดเหี้ยมเมื่อในอดีตยูล่าเลือกที่จะสมัครเข้าเป็นหนึ่งในอัศวินฟาวเนียสศัตรูคู่แข่งที่โค่นตระกูลของเธอและไต่เต้าขึ้นมาเป็นหัวหน้ากองสอดแนมแต่ว่าชาวเมืองก็ยังรังเกียจเธออยู่ดีโถโถโถน้องยูล่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่จะดูแลหัวใจของน้องเองแล้วกันนะฮิอิ อันดับที่หก
逃げられるかな？痛いから我慢しろよ。
อันดับที่หกได้แก่พ่อหนุ่มจอมเจ้าเล่ห์ที่สาวที่พร้อมจะเปลยอย่างทาทาเกลียหรือพี่ชายของเรานั่นเองที่ได้คะแนนจากคนไทยไปถึงสี่ร้อยสามคะแนนแม่สุดๆไปเลยนะเนี่ยพี่ชายของพวกเราชายเป็นผู้บริหารที่สิบเอ็ดของฟาตุยที่มีอายุน้อยที่สุดแถมยังมีความมุ่งมั่นสูงในการทำภารกิจให้ลุล่วงไม่ว่าจะเป็นสัญญาแบบไหนเขาก็จะพร้อมรับปากแล้วก็จะทำให้สำเร็จถึงแม้จะเสี่ยงอันตรายก็ตามภายนอกดูเหมือนจะเป็นคนเจ้าเล่ห์นะแต่เขาก็เป็นพี่ชายที่แสนดีของน้องๆเพื่อให้น้องของเขารู้ว่าตัวเองทำงานด้านมืดนั่นเองแม่เก่งซะขนาดนี้แต่ทำไมโดนพี่หมีเทแล้วเนี่ยไอพ่อหนุ่มปานวาลีเอ้ยอันดับที่ห้า
消えろ、わめくがいい。
อันดับที่ห้าได้แก่เทพยักษ์สาที่เตี้ยฮะว่าฉันเตี้ยอีกแล้วเหรอ อันดับที่ห้าได้แก่เทพยักษ์สาสุดเทพพี่เสี่ยวของเรานั่นเองที่ได้คะแนนไปถึงสี่ร้อยห้าสิบคะแนนโอ้โหคะแนนกระโดดไปขึ้นเยอะเลยเนี่ยพี่เสี่ยวของเราเสี่ยวหนึ่งในยักษ์สาวผู้พิทักษ์ผู้เปรียบเสมือนบุตรของโมเรสหรือจงลี่แม้ว่าภายนอกของเขาจะเหมือนชายหนุ่มธรรมดาแต่มีตำนานล่ำลือของเขาถูกบันทึกเอาไว้ในตำราโบราณอายุกว่าพันปีเสี่ยวจะคอยปกป้องเมืองหลีเย่จากอันตรายทั้งปวงแหมสมแล้วที่เป็นคริโตะแห่งโลก Genshin แต่ว่าคลิปก่อนก็อันดับห้าคลิปนี้ก็อันดับห้าอีกแล้วเหรอนี่เอ้าฉันจะไปรู้ไหมล่ะนี่คนไทยโหวตนะเฟ้ย อันดับที่สี่ อันดับที่สี่ได้แก่น้องผีไวฟูที่ผมอยากได้มากที่สุดน้องฮูเต๋านั่นเองที่ได้คะแนนไปถึงสี่ร้อยหกสิบสองคะแนนแม่ฮอตจริงๆน้องผีคนนี้ฮูเต๋าหัวหน้าโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเฉียงสมัยที่เจ็ดสิบเจ็ดผู้เข้ามาดูแลจัดการศพของหลี่เย่ตั้งแต่อายุยังน้อยตัวเธอทุ่มเทเป็นอย่างมากในการที่จะช่วยเติมเต็มคำสั่งเสียของผู้ตายและคอยรักษาสมดุลของหยินหยางในโลกนี้เธอมีความสามารถในการแต่งบทกวีและส่งต่อบทกวีนี้ไปทั่วหลี่เย่ผ่านคำบอกเล่าของเหล่าชาวเมืองอีกด้วยแหมเป็นตัวละครที่ผมอยากได้มากที่สุดแล้วมีใครรอน้องฮูเต๋าแล้วบ้างบอกผมหน่อยสิ <laughs> อันดับที่สาม
天道万象。
อันดับที่สามเป็นตัวละครเทพหินที่หล่อที่สุดในเกมนี้อย่างจงลี่หรือปู่จงของเรานั่นเองที่ได้คะแนนจากคนไทยไปเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนแม่สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ยปู่จงของพวกเราจงลี่มีหน้าตาที่หล่อเหลาท่าที่สง่างามและมีความรู้เหนือคนธรรมดาทั่วไปถึงแม้จะไม่มีใครทราบที่มาของเขาแต่เขารู้มารยาทและกฎเกณฑ์เป็นอย่างดีเขาเชี่ยวชาญในประเพณีของลีเย่ที่ไม่มีนักวิชาการคนไหนสามารถทำได้เพียงนั่งอยู่ในโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเฉียงเขาก็สามารถจัดการพิธีแห่งสวรรค์และโลกมนุษย์ได้แต่ติดอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือเขาไม่ค่อยจะพกตังค์สักเท่าไหร่นะแหมเขาไม่ค่อยชอบพกตังค์แต่คนไทยทุกคนเปย์ให้เขาหมดเลยล่ะแต่ว่าคลิปก่อนปูอยู่อันดับหนึ่งแล้วนะแต่ทำไมตกอยู่มาถึงอันดับสามแล้วเนี่ยเป็นเพราะใครกันอันดับที่สอง
風の歌、雲の行くごと。
อันดับที่สองได้แก่ไอ้หนุ่มซามูไรพเนจรที่สามารถชนะจงลี่ได้ไอ้หนุ่มคาซุฮะนั่นเองที่ได้คะแนนจากคนไทยไปถึงแปดร้อยยี่สิบสี่คะแนนคาซุฮะซามูไรพเนจรจากอินาซึมะผู้อ่อนน้อมถ่อมตนและมีอัธยาศัยดีภายใต้รูปลักษณ์ที่อ่อนเยาว์เรียบง่ายและไร้ความกังวลถึงจะดูสบายๆแต่กลับยึดมั่นในหลักเกณฑ์ของตัวเองการฟังเสียงของสายลมกับสังเกตหมู่เมฆนั้นทำให้สามารถหลีกเลี่ยงลมฝนฟ้าอากาศและหิมะมานับไม่ถ้วนแหมไอพ่อหนุ่มนักพยากรณ์ในอนาคตฉันต้องครอบครองนายให้ได้เลยและก็มาถึงอันดับที่หนึ่งตัวละคร Genshin Impact ขวัญใจชาวไทยนั่นก็คือนั่นก็คือพักโฆษณาสักครู่นะครับ What the f อ่าไม่เล่นมุกแล้วไม่เล่นมุกแล้วเอาละอันดับที่หนึ่งตัวละคร Genshin Impact ขวัญใจชาวไทยนั่นก็คือ
稲光、すなわち永遠なり。
และอันดับที่หนึ่งนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเทพสายฟ้าจากอินาซึมะที่สวย perfect และเซ็กซี่ที่สุดในเกมนี้ใช่แล้วตัวละครนั่นก็คือท่านไรเดนโชกุนนั่นเองที่ได้คะแนนจากคนไทยไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ คะแนนแม่สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ยน้องเอของเราท่านไรเดนโชกุนหรือพระนางไรเดนเอผู้เป็นเทพีเบเอลเซบูทรงปกครองแผ่นดินอินาซึมะผ่านภาชนะกายหยาบที่เรียกกันว่าพระนางโชกุนให้หุ่นเชิดอันสร้างจากเทคโนโลยีโบราณบริหารราชการแทนพระนางเอผู้ทรงหลบหนีความอนิจจังไปประทับอยู่ในดินแดนแห่งใจที่บริสุทธิ์แยกตัวพระนางออกห่างความทุกข์แห่งโลกเข้าสู่วิถีนิรันดร์แม่สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ยท่านไรเดนโชกุนของเรางั้นผมจะขอถามทุกคนหน่อยว่าทุกคนมีตัวละครนี้กันหรือยังสำหรับผมนั้นผมมีเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มีครบทั้งสามเทพเลยจ้า ใครที่ยังไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ในอนาคตท่านไรเดนโชกุนของเราต้องกลับมาให้เราเปิดกาชากันอีกแน่นอน แต่จะวันไหนนั้นพวกเราไม่อาจทราบได้นะทุกคน ไว้เจอกันในอนาคตนะครับ ท่านไรเดน อ่าก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีตัวละครที่ทุกคนชื่นชอบติดอยู่ในอันดับบ้างหรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม แล้วก็จะมีคำถามให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ว่า patch หน้าคุณจะสุ่มตู้ไหนระหว่างตู้อาเบโดกับตู้การอยู่นะครับ แน่นอนครับผมเปิดทั้งคู่แน่นอน แต่จะได้หรือเปล่านั้นก็ต้องดูกันที่ดวงกันอีกทีนะครับผม <laughs> แล้วก็ขอบอกก่อนนะครับว่าความชอบของคนเรานั้นมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ตัวละครไหนคือ number one ก็คือสิทธิ์ของคุณนะครับผม อันนี้คือผลโหวตของคนไทยนะครับ ตัวละครอันดับหนึ่งของคุณอาจจะอยู่ที่หนึ่งในใจคุณก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ Marker Predator ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไซโยนาระ บ๊ายบายครับ